รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ผมนายวีระพงษ์จันทรเสนานะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ 3 ห้อง1นะครับ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้นะครับกับผมจะมานำเสนอเรื่องพลังงานทดแทนนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพลังงานทดแทนที่ผมจะนำเสนอคืออะไรต้องติดตามไปชมนะครับ ครับที่ผ่านมานะครับประเทศไทยนะครับใช้เชื้อเพลิงต่างๆนะครับ เช่นน้ำมันถ่านหินก๊าซธรรมชาตินะครับ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ากว่าร้อยละ 90 นะครับ ครับซึ่งพลังงานดังกล่าวครับเชื้อเพลิงดังกล่าวนะครับ ก็จะมีพลังงานลดลงนะครับ ในโลกแห่งอนาคต แล้วยังมีราคาแพงมากนะครับ ซึ่งพลังงานเหล่านี้ ประเทศไทยก็จะนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เพื่อนำมาผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ดังนั้นนะครับ ประเทศไทยจึงหันเริ่มมาใช้พลังงานทดแทนนะครับ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมนะครับ ว่ากระแสไฟฟ้าผลิตมาจากอะไร วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ
หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถม สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป
ครับสถานที่ของเรานะครับก็คืออาคารสาธิตวิจัยพลังงานแสงอาทิตย์ของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ นี้เราจะไปดูการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านข้างนะครับ ว่ามีหลักการทำงานแบบไหนกระแสไฟฟ้ายังไง เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในการใช้บ้านเรือนเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกันเลย มาถึงของหลักการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ก็ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ก็จะมีแผง เซลล์แสงอาทิตย์ยี่ห้อ ท็อป รุ่น S200542 ครับ นำมาต่ออนุกรมกัน 10 แผงนะครับ และนำมาขนานกัน 3 ชุดรวมเป็น 30 แผงนะครับ 2นะครับ สวิตตี้นะครับ สวิตช์ยี่ห้อ SQD รุ่น D221NRB ขนาด 30 แอมป์นะครับ 3 นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 2,000 วัตต์นะครับ 4 นะครับ มินิ CB นะครับ 5 นะครับ มิเตอร์นะครับ 3P นะครับ นี่ครับก็คือหลักการข้อมูลทางเทคนิคการติดตั้งของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เรามาดูตัวอย่างการทำงานของโซลาร์เซลล์ดูครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานหมุนเวียนที่สามารถนำมาใช้ อย่างไม่สิ้นสุดนะครับ มีลักษณะกระจายตรง ถึงผู้ใช้โดยตรงนะครับ อีกอย่างยังเป็นพลังงานที่สะอาดปราศจากมลพิษนะครับ ต่อสิ่งแวดล้อม ตามปกติมนุษย์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น แสงอาทิตย์นะครับ กระจายลงมาสู่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้าไป การหมุนเวียนผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในตามอาคารบ้านเรือนได้ครับ นี่คือหลักการประหยัดพลังงานนะครับ พลังงานทดแทนที่ใช้แทนอนาคต ต่อไปบ้านเรือนเรานะครับ ถ้าเราจะสร้างบ้านเราอาจจะเป็นคิดโมเดลหลังคาเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายในบ้านเองก็ได้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ กับผมก็ขอแนะนำเรื่องพลังงานทดแทนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา